Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีครับผมพบกันเช่นเคยครับกับ somchat fishing thailand นักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ วันนี้อากาศครึ้มๆฝนตกเล็กน้อยนะครับวันนี้จะ มาลองตกดูนะครับแถวแม่น้ำคู้ซอย2นะครับแถวอบต.นะครับ ไม่รู้จะมีตัวกินหรือเปล่านะครับส่วนใหญ่วันอาทิตย์จะไม่ค่อยกินนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับขอให้ได้ออกหมายนะครับผม คอยติดตามรับชมนะครับว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับวันนี้ก็เตรียมทั้งเหยื่อลำแล้วก็เหยื่อสดนะครับมาให้นานารับชมว่าจะมีตัวใหญ่ๆหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวมาชมบรรยากาศดูนะครับว่าวันนี้ ฝนฟ้าเป็นยังไงบ้างนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันครับ ดูครับสภาพฝนนะครับวันนี้โอ้ ตอนนี้เส้นทางวิ่งอรวินระยองนะครับ เดี๋ยวมาแวะซื้อเหยื่อตุนไว้ก่อนนะครับ แถวแถวก่อนทางเข้าอบต.นะครับ วันนี้ไม่รู้ว่าจะมีใครไล่อีกหรือเปล่านะครับผม เพราะช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะสถานการณ์ไม่ค่อยจะดีนะครับ คนตกปลาก็ค่อนข้างน้อยนะครับเพราะว่าเหมือนว่าจะมีเจ้าหน้าที่เขามา ไล่มาตรวจสอบอยู่นะครับ หาทำมาหากินได้นะครับแต่อย่ารวมกลุ่มกันมากเกินไปนะครับ เพราะช่วงนี้ช่วงโควิดระบาดหนักมากนะครับผม เดี๋ยวไปดูที่หมายแล้วก็ ดูสถานการณ์ดูนะครับว่าจะตกได้หรือเปล่านะครับวันนี้ฝนตกนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับผมพบกับ somchat fishing thailand นักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาตินะครับ วันนี้มาถึงที่นะครับแม่น้ำคู้ซอย2นะครับหน้าอบต.นี้มาดูชมบรรยากาศนะครับวันนี้ ก็มีผู้คนมาตกปลากันนะครับพอสมควรนะครับ หมายแม่น้ำคู้ซอย2พอมีที่ลงบ้างครับวันนี้ครับ ชมบรรยากาศ ดูว่าจะมีที่ลงหรือเปล่านะครับหมายเงียบๆนะครับช่วงนี้ น่าจะพอมีตัวบ้างครับผมตกปล่อยๆนะครับผมมีนานามากมายนะครับ นี่นะครับ หน้าอบต.นะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับแม่น้ำคู้ซอย2นะครับ เรือเบียเข้ามานะครับปากทางเข้าครับแม่น้ำคู้ซอย2มันมาทางนู้นป่าปาล์มนะครับผมตรงนี้หน้าอบต.แม่น้ำคู้นะครับ มาดูบรรยากาศนั้นนะครับว่าเป็นไงบ้าง มีตัวกินบ้างหรือเปล่านะครับเดี๋ยวก็จะลงแถวนี้นะครับโดยประมาณ ไม่รู้จะมีตัวบ้างหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวดูที่ลงกันก่อนเลยนะครับผม เดี๋ยวคอยติดตามรับชมครับ ครับผมมาถึงหมายอีกที่แล้วนะครับผม แม่น้ำคู้ซอย2เช่นกันนะครับ เดี๋ยวซ้ายลงมานะครับ เดี๋ยวตรงแถวต้นมะขามเทศนะครับผมวันนี้คนลงค่อนข้างน้อยครับวันอาทิตย์ครับเดี๋ยวมาตรงแถวแถวหมายประดูนะครับมีนานาเพิ่งเอาปลาขึ้นอยู่นะครับซ้ายฝ่ามือนะครับผม เดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวลงเหยื่อเทสเลยนะครับผม ว่าจะเป็นยังไงบ้างบรรยากาศวันนี้นะครับ ค่อนข้างเงียบนะครับผมวันนี้นะครับวันอาทิตย์ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวลงเหยื่อกันเลยนะครับผมฝากนะทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามsomchat fishing thailand นักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะมีตัวกินหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวมาเริ่มลงเหยื่อเลยนะครับผม ครับผมวันนี้มาดูเหยื่อกันนะครับผมวันนี้ผมใช้อะไรไปบ้างนะครับผมวันนี้ เดี๋ยวไปดูชุดเหยื่อกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ ลุงปลานิลนะครับผม ตัวแรกนะครับผม ตัวที่สอง ลุงปลาเกล็ดนะครับผม ตัวที่สามนะครับ ชุดแยมโลนะครับผม กลิ่นสตรอเบอรี่นะครับผมกลิ่นส้มนะครับผม ตัวที่สามโปรวันกะทิสดนะครับผมเป็นขนมปังสดนะครับผม แล้วตามด้วยตัวสุดท้ายนะครับ กับมะพร้าวอบนะครับผมระเบิดผงมันปูนะครับผม สุดท้ายเราก็เติมด้วย ลำนะครับผมจะลำสดหรือลำหอมก็ได้นะครับผมใส่ถุงอย่างละโลนะครับผม แต่ในส่วนของสุดท้ายของ มะพร้าวให้ใส่1กำมือนะครับผมเดี๋ยวลองไปผสมเหยื่อแล้วลองดูครับ โอ้ มาดูตัวนี้คันไหลเลยนะครับ เดี๋ยวดูว่าตัวอะไรนะครับ โอ้ ยังได้ตัวนะครับปลานิลนะครับ ว้าว ตัวสวยอยู่นะครับผม โอ้ โดนชะโดกัดเนี่ย เอาละครับมาดูกันใหม่นะครับ ระหว่างฝนที่ หยุดตกไปแล้วนะครับเมื่อสักครู่นะครับ มาลุ้นกันใหม่นะครับ ได้ปลานิลเล็กไปตัวหนึ่งครับตะเพียน 2-3 ตัวนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าช่วงหลังฝนตกนี่จะกินไหมครับ ว้าว Oh no!
ถ่ายมาท่านทันนี้แค่นาทีสองทีนึง เอาแล้วพี่อยู่ไหน ไปอย่างเดียว แม่ก็ได้ บอกมันหน่อยพ่อมดบอกมันหน่อย นี่ไม่บอกยังไง
ปลาตองครับ
ว่า ซ้ายซ้าย
หลุดด้วย
โอ้ย แต่ว่าบ่ฮ้อนข่อยก็ลืมดึง อ๋อมัน
ครับผม ตอนนี้ก็มาถึงจุดสิ้นสุดของคลิปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 18 นาฬิกาแล้วนะครับผม ปลาไม่ค่อยกินแล้วนะครับผม ได้เวลาเก็บเบ็ดกลับบ้านแล้วนะครับผม ได้ปลานิลไป 4-5 ตัวนะครับผม วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะทุกๆท่านนะครับ ที่คอยติดตามและรับชมนะครับ somchat fishing thailand นักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติวันนี้ก็ มาเข้าสู่ EP ที่ 81 แล้วนะครับผมณ อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลแม่น้ำคู้ซอย 2ครับ แถวซอยประดู่นะครับ สภาพหมายบรรยากาศนะครับ นี่ครับ ไปซอยประดู่เข้าไปข้างในอีกนะครับผม ตรงนี้แถวต้นมะขามเทศนะครับผม ทางเข้าทางนี้นะครับผม ตรงนู้นแถวหน้าอบต.นะครับ ตรงนู้นนะครับ หน้าอบต.แม่น้ำคู้ซอย 2นะครับ ตรงนี้นะครับ เรามาอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับ ตรงกันข้ามนะครับผม ก็พอได้ตัวนะครับ กินไม่ค่อยจัดนะครับผมวันนี้ มีนะหลายท่านผลัดเปลี่ยนกันไปนะครับ ดูบรรยากาศนะครับวันนี้ แม่น้ำคู้ซอย 2เดี๋ยวเราก็ ทำการเก็บเบ็ดกันเลยนะครับผม เดี๋ยวพบกันใหม่ใน EP หน้านะครับผม สวัสดีครับ ครับผม ครับผมวันนี้ได้เท่านี้ครับผมปลา เก็บน้ำหนองปลาไหลซอยแม่น้ำคู้ซอย 2ครับผม ได้ปลานิลไป 3-4 ตัว ปลาตองปลาตะเพียนครับผม เดี๋ยวเก็บเบ็ดกลับบ้านกันเลยครับผม
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.